ทำ ไอ เอฟ รู้สึกหิวง่ายหิวบ่อย ให้ดื่มสิ่งนี้ค่ะ หิวบ่อยหิวง่าย ถ้าดื่มกาแฟได้ออสการ์แนะนำนะคะ ลองดื่มกาแฟดำดูค่ะ กาแฟดำในที่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่ long black coffee หรืออเมริกาโน่ดื่มได้เลยนะคะ ขอให้มีส่วนผสมของกาแฟและน้ำร้อนเท่านั้นนะคะ แต่ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดอยากดื่มเป็นลักษณะของกาแฟเย็นเติมน้ำแข็งลงไปได้ไหมได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา ในกาแฟดำนะคะ มีคาเฟอีน จะช่วยทำให้สมองตื่นตัวนอกจากนี้แล้วยังมี chlorogenic acid ซึ่งช่วยเร่งการทำงานของระบบเผาผลาญได้นะกาแฟดำเนี่ยดื่มได้ทั้งในช่วง fast และช่วง feed นะคะใครที่หิวง่ายหิวบ่อยออสการ์แนะนำนะคะหากาแฟดำมาดื่มค่ะ แต่เราไม่ควรจะดื่มกาแฟดำเป็นสิ่งแรกของวันนะคะ หลังตื่นนอนเราควรจะดื่มน้ำเปล่าให้ได้ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือครึ่งลิตรนั่นเอง แล้วกาแฟดำก็หลังจากที่คุณทำนู่นนี่นั่นอะไร แล้วคุณก็ค่อยมาดื่มทีหลังก็ได้หลังจากตื่นนอนไปแล้วสักพักหนึ่งนะ อย่าดื่มเป็นสิ่งแรกนะคะ ร่างกายเราอะต้องการน้ำเปล่านะ หลังจากตื่นนอน ใครอยากลีนแบบสุขภาพดีด้วย ไอ เอฟ อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Go Lean ค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ และปกติคุณผู้ชมชอบดื่มกาแฟแบบไหนกันคะ เม้นบอกออสการ์หน่อยค่ะ